เชื่อว่าทุกคนในที่นี้ คุ้นเคยกับสำนวนที่ว่าตบมือข้างเดียวไม่ดัง สำนวนนี้หรือประโยคนี้สำคัญมากนะ ความหมายของมันเนี่ยอาจจะมากกว่าที่เราเคยเข้าใจ ส่วนใหญ่เนี่ยเรานึกถึงสำนวนนี้เวลาคนทะเลาะกัน ถึงขั้นวิวาท แล้วก็มักจะเตือนกันว่าเนี่ย ตบมือข้างเดียวไม่ดังนะเพราะว่าแต่ละคนมักจะโทษอีกฝ่ายหนึ่ง ว่าเขาเป็นตัวการ แต่ว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะถ้าคนใดคนหนึ่งนะ เป็นตัวการเนี่ย เช่นด่าทอ และอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ไม่ตอบโต้ นะมันก็ การวิวาทก็ไม่เกิดขึ้น แต่ที่เกิดขึ้นได้เพราะว่าฝ่ายหนึ่งด่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ ตอบโต้นะอาจจะด่ากลับ หรือว่า ขนมผสมน้ำยานะมันก็เลยเกิด ความวิวาท ถึงขั้นอาจจะลงไม้ลงมือ พอเกิดเหตุการณ์เงี้ย คนก็จะบอกว่าเนี่ยตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอกเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็มักจะอ้าง ว่า คู่กรณีนะเป็นสาเหตุ ความหมายคำว่าตบมือข้างเดียวไม่ดังคือว่า ทำฝ่ายเดียวย่อมไม่เกิดผล อย่างที่บอกนะถ้าฝ่ายหนึ่งด่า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 อีกฝ่ายหนึ่งเงียบ หรือว่าไม่ ใช้ความ รุนแรง คำพูดที่รุนแรงเนี่ยตอบโต้มันก็ไม่เกิดอะไร อันนี้ก็เป็น ความหมายที่เราคุ้นเคยกัน แต่ที่จริงแล้วเนี่ย ตบมือข้างเดียวไม่ดังเนี่ยมัน มีความหมายมากกว่านั้น มันเป็นความจริงที่ ครอบคลุมไปถึงเรื่องความสุขและความทุกข์ด้วย คนเราเนี่ยมักจะคิดว่าจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อได้กินอาหารที่อร่อยฟังเพลงที่เพราะได้ไปเที่ยว ที่ที่มันสวยงาม หรือว่า มีคนที่น่ารักน่าพอใจอยู่ใกล้ๆแต่นั่นเป็นแค่ความจริงครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งที่คนมักจะมองข้ามคือว่าใจเนี่ยนะมันต้องพร้อมด้วย ใจมันต้องเกื้อกูลด้วย กินอาหารที่อร่อยในโรงแรมหรูฟังเพลงที่เพราะ นะในคอนเสิร์ตที่ดัง แต่ถ้าใจเนี่ยมันห่วงลูก ใจห่วงพ่อแม่ใจกังวลเรื่องงานเนี่ย อาหารอร่อยไหมเพลงเพราะไหมมีความสุขไหม นะไปไกลถึงอเมริกานะไปเที่ยวถึงญี่ปุ่นนะแต่ว่า ขุ่นเคือง เพื่อนร่วมทริปหรือโมโหไกด์ มีความสุขไหม ถึงแม้จะไปยังที่ที่สวยงามนะธรรมชาติวิจิตร บรรยากาศสงบนะ แต่ถ้าใจมันไม่เอออด้วยเนี่ยไม่มีความสุขละ มีคนน่ารักอยู่รอบข้างนะ แต่ว่า ถ้ามี ความ เศร้าโศกเสียใจ เพราะว่า ได้ข่าว จากเพื่อนว่า บริษัทที่ตัวเองทำเนี่ย มันเจ๊งหรือว่าตัวเองตกงานกำลังจะตกงาน ก็ไม่มีความสุขเหมือนกัน งั้นคนเราเนี่ยจะมีความสุขได้เนี่ยไม่ใช่เพียงเพราะว่าได้เจอได้สัมผัสได้เสพนะสิ่งที่ อร่อยอร่อย หรือว่าสิ่งที่น่าพึงพอใจเท่านั้น มันยังอยู่ที่ใจของเราด้วย นะ แม้แต่ความสุขทางเพศหรือสัมผัสทางเพศเนี่ย นะซึ่งใครๆว่าโอ้เป็นเรื่องที่เป็นความสุขอย่างยิ่ง แต่ถ้าเกิดว่าใจมันวิตกกังวล นะ กับงานการ หรือว่าแม้กระทั่งเกิดความเบื่อหน่ายใน คู่นอนเนี่ย มันก็ไม่มีความสุขอะทำไปแบบแกนๆ ไอ้ความจริงตรงนี้นะคนมักจะมองข้าม และที่สำคัญคือไม่ใช่เฉพาะความสุข ความทุกข์ด้วย ความทุกข์เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะว่า มันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเรา ที่เป็นลบ เสียงดังแดดร้อน คนไม่น่ารักอยู่ใกล้ๆหรือว่า เศรษฐกิจผันผวนบ้านเมืองวุ่นวาย ไปถึงแม้กระทั่งเรื่องกรณีเล็กๆเช่นรถติด ไอ้ทั้งหมดนี้มันทำให้เราทุกข์ไม่ได้หรอกถ้าใจเรานะไม่ไปผสมโรงด้วย หรือจะพูดอีกอย่างนึงคือใจเราเนี่ย นะเข้าไป เป็นตัวการ เป็นเพราะมองไม่เห็นตรงนี้คนมักจะโทษ สิ่งแวดล้อมโทษคนนั้นคนนี้ โทษอะไรต่ออะไรมากมายว่าทำให้ฉันทุกข์ เป็นเพราะเขาด่าฉันเนี่ยฉันถึง กลัวกุ้มใจฉันถึงโกรธ เป็นเพราะเสียงดังทำให้ฉันหงุดหงิด เป็นเพราะรถติดทำให้ฉันกังวล ที่จริงเนี่ยถ้าใจเรานะ มันรู้สึก มันไม่เก็บเอาคำพูด คำต่อว่าของเขาเอามาคิดนะ มันก็ไม่ทุกข์กันนะไม่โกรธ หรือแม้แต่เพียงแค่ไม่คิดว่าเนี่ยเขากำลังด่ากูเขากำลังด่ากู ไม่ทุกข์กันนะ คนที่พอเจอคำต่อว่าแล้ว มาพิจารณา เราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะจากคำต่อว่าเขากำลัง บอกว่าเรามีข้อบกพร่องตรงไหน หรือ สิ่งที่เขาพูดมาจริงไหม เราก็จะไม่โกรธนะ มีเศรษฐีคนหนึ่งนะเป็นอดีตเจ้าของเมืองโบราณพูด วันไหนไม่ถูกตำหนิวันนั้นเป็นอัปมงคล เมื่อใดที่ถูกตำหนิไม่ได้โกรธนะ เพราะเขามองว่าคำตำหนิเนี่ยมันไม่ใช่หมายถึงการที่มา ด่ากูด่ากู มาว่ากูแต่เขามองว่า ไอ้ที่เขาพูดมันมีประโยชน์ยังไงบ้างมันจริงไหม คือไม่ได้เอาตัวกูออกหน้าไม่ได้เอาตัวกูออกรับ เมื่อเอาตัวกูออกรับเนี่ย มันก็เจ็บสิ เหมือนกับเราเดินไปในสวนมะพร้าวเจอลิง ไอ้ลิงตัวนี้มันชอบแกล้งคน มันชอบเอามะพร้าวเนี่ยขว้างใส่คนที่เดินอยู่ข้างล่าง เราเดินไปตรงนั้นพอดี เห็นลิงมันขว้าง แล้วมันขว้างแล้วด้วย มะพร้าวมันพุ่งมาที่เรา เราจะทำยังไงถ้าเรายืนเฉยๆบอกว่านี่เป็นที่ของกูนี่เป็นสิทธิ์ของกู นะ ก็โดนมะพร้าวอัดเข้าไปเต็มหน้าหรือเต็มตัวอย่างนี้จะโทษลิง เต็มที่ได้ไหมทำไมเราเห็น ในเมื่อเราเห็นมะพร้าวมันพุ่งมาทำไมเราไม่หลบ หรือว่าพอมะพร้าว พอหลบแล้วเนี่ย มะพร้าวตกลงบนพื้นหลายคนก็ นะทำยังไง เก็บมะพร้าว ขว้างลิง แทนที่เอามะพร้าวเนี่ยเก็บกลับบ้านไปเฉาะเอาเนื้อเอาน้ำไป คนส่วนใหญ่ทำกับคำพูดคำด่าแบบนี้แหละ กับกรณีแรกนะ ก็คือเขาด่ามาก็เอาหน้ารับเอาตัวกูรับ ก็เจ็บสิ แทนที่จะหลบแทนที่จะเลี่ยงเจ็บไม่พอนะ ด่ากลับไปอีกนะแทนที่จะเอาคำพูดเขามาพิจารณา มันมีประโยชน์ไหมเหมือนคนฉลาดก็จะเอา มะพร้าวนี่นะ แทนที่จะเขวี้ยงกลับก็เอาเก็บกลับบ้านไปเลยนะ เพราะว่ามะพร้าวมันมีของดีอยู่ข้างใน ถ้าเจ็บเพราะคำด่าเนี่ยนะ ก็ต้องโทษตัวเองด้วยนะว่าเรามีส่วน เอาคำด่าของเขามาคิด มาทิ่มแทงตัวเอง หรือไม่ก็ ไม่ยอมหลบ เสียงดังก็เหมือนกันนะ ถ้าหงุดหงิดเนี่ยนะ ลองกลับมาดูใจสักหน่อยก็จะพบว่าเป็นเพราะใจเรามันต่อต้านจิตใจมันผลักไสมันพูดง่ายคือมันมีความไม่ชอบเสียง ไอ้ความไม่ชอบเสียงนี่แหละที่ทำให้ทุกข์มากกว่าตัวเสียงซะอีก เพราะเมื่อไหร่ที่ไม่ชอบเสียงแม้จะเป็นเสียงเพราะเสียงลิงโทนเสียงลิงโทนไพเราะแค่ไหนใจก็หงุดหงิด นะ บางทีหงุดหงิดจนจะ ทนไม่ไหวต้องตะโกนด่า คนที่เป็นเจ้าของโทรศัพท์ว่าทำไมไม่หยุด ไม่ปิดเสียงสักทีนะ ไปว่าเขาที่จริงเนี่ยเป็นเพราะใจเราด้วยนะมันไม่ชอบมันผลักไสมันมีความรังเกียจ นะ ถ้าใจเราเป็นปกตินะเสียงมันทำอะไรเราไม่ได้หรอก รถติดก็เหมือนกันนะรถติด หงุดหงิดเพราะอะไรนะ เพราะพูดง่ายๆคือไม่ชอบรถติด มีความรู้สึกลบกับ สัญญาณจราจรหรือว่าไฟแดง หรือเป็นเพราะใจเรามโนใจเราจินตนาการว่าถ้าติดอย่างนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปทำงานช้าเดี๋ยวจะไปประชุมไม่ทันเดี๋ยวจะ ตกเครื่องบิน เดี๋ยวจะผิดนัดเนี่ย ถามว่ามันเกิดขึ้นหรือยังยังไม่เกิดเลย แต่จินตนาการไปละ มโนไปละ อันนี้เรียกว่าปรุงแต่ง คนเราทุกข์เพราะจิตที่ปรุงแต่งเยอะนะทั้งที่มันยังไม่เกิดขึ้นไปแล้ว แล้วก็ไปโทษคนนั้นคนนี้ไปโทษรถติด แต่ไม่ได้กลับมาดูใจว่าเป็นเพราะใจเราเนี่ยมัน ปรุงแต่งมโนไปหรือเปล่า ลองพิจารณาดูนะความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น โดยเพราะความทุกข์ใจเนี่ย มันรู้แล้วแต่เป็นเพราะ ปล่อยให้ใจมันปรุงแต่ง เป็นเพราะใจไปยึดติด หรือพูดง่ายๆรวมๆคือว่าเป็นเพราะความหลงปล่อยใจให้มันหลง หลงเข้าไปในความคิดหลงเข้าไปในอารมณ์ หรือว่ามีความรู้สึกลบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดกับเราเนี่ยมันไม่แย่เท่ากับความรู้สึก หรือปฏิกิริยา แย่ๆที่เรามีต่อสิ่งนั้น ลิงเนี่ยนะ เราก็รู้นะลิงเนี่ยมัน เกลียดกะปินะ ถ้าเกิดมือมันถูกกะปินี่นะมันจะรีบเอามือเอานิ้วเนี่ยถูกับพื้นถูกับหินถูกับเสา ถูกับเปลือกไม้ แล้วก็จะเอามาดมเอานิ้วมาดม ถ้ายังมีกลิ่นอยู่มันก็จะถูไปเรื่อยๆ จนกว่ากลิ่นจะหาย แต่กว่ากลิ่นจะหายเนี่ยมือมันก็ถลอกเลือดก็ไหล ไหลซิบๆหรือบางทีเป็นแผลเลย ถ้ายังมีกลิ่นอยู่นะมันก็ยังถูถู จนเป็นแผลเวอะ น่าสงสาร นะคำถามคือว่าที่ลิงเลือดไหลเนี่ยนะเป็นแผลเนี่ยเพราะอะไร หลายคนอาจจะตอบเพราะกะปิที่จริงไม่ใช่หรอก เป็นเพราะความเกลียดกะปิต่างหาก กะปิไม่ทำให้ลิงเป็นแผลนะเพราะกะปิมันไม่ใช่กรดจะไปกัดเนื้อกัดนิ้วให้เป็นแผลได้ แต่เพราะความเกลียดกะปิ ความเกลียดกะปิเนี่ยมันสั่งให้ลิงเนี่ยถูถูถูกับถูนิ้วกับพื้นจนเป็นแผล ความเกลียดกะปิอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจ กะปิไม่ได้ทำร้ายลิงแต่ความเกลียดกะปิต่างหากที่มันทำร้ายลิง เสียงไม่ได้ทำให้เราทุกข์ แต่เพราะความไม่ชอบเสียงต่างๆที่ทำให้เราทุกข์ คนนั้นคนนี้ก็เหมือนกันนะเจ้านายเพื่อนร่วมงานเขาไม่ได้ทำให้เราขุ่นมัว แต่เพราะความรู้สึก นะ ไม่ชอบ หรือว่ารู้สึกลบกับเขาอาจจะเป็นเพราะอดีต เหตุการณ์ประสบการณ์ที่ผ่านมา ที่มันฝังใจก็ทำให้เรา ไม่ชอบเจอหน้าเขาเนี่ยนะ ขุ่นมัวขึ้นมาเลยบางทีปี๊ดขึ้นมาเลย เนี่ยลอง ถามใจตัวเราเองนะ ว่าเวลาทุกข์เนี่ย ทุกข์ใจเป็นเพราะอะไรอย่าไปมัวแต่โทษคนนั้นคนนี้ แต่เป็นเพราะใจของเราเนี่ยที่ มันวางไว้ไม่ถูก หรือว่าใจที่มันเปิดช่องให้ ความโกรธความเกลียดความหลงเข้ามาครอบงำ มันเกิดขึ้นได้เป็นธรรมดา แต่ถ้าเรา หมั่นดูใจของเราสักหน่อย แทนที่จะส่งจิตออกนอกแทนที่ไปเพ่ง ที่คนนั้นคนนี้ แทนที่ตาจะไปจ้องอยู่ที่ สัญญาณจราจรไฟแดงหรือว่าตัวอักษรตัวเลขที่มันก็ขยับไปเรื่อยๆจาก90เป็น89 88รอว่าเมื่อไหร่มันจะศูนย์สักทีเป็นไฟเขียว อย่าไปจับจ้องตรงนั้นกลับมาดูใจ เห็นความหงุดหงิดเมื่อไหร่นั่นแหละจะช่วยได้ ไอ้ตบมือข้างเดียวเนี่ยเสียงไม่ดังเนี่ยนะมันเกิดขึ้นได้เมื่อเรากลับมาดูใจ อะไรจะเกิดขึ้นรอบตัวก็ตามนะ มันก็เป็นเหมือนกับมือข้างเดียวซึ่งตบไม่ดัง เราจะไปเผลอปล่อยให้ใจเป็นมืออีกข้างหนึ่งที่ ไปพลอยตบ ให้เกิดเสียงดังนะ ตบมือข้างเดียวไม่ดัง และนั่นแหละคือสิ่งที่เราควรจะจดจำเอาไว้ นะเวลาทุกข์เมื่อไหร่เนี่ยให้รู้ว่าเนี่ย มันมีมือสองข้างตบแล้ว และข้างหนึ่งก็คือ สิ่งที่อยู่ในใจเราหรือปฏิกิริยาในใจเรา จัดการที่ตรงนั้นก่อนข้างนอกอาจจะจัดการไม่ได้ นะ จะไปให้คนนั้นคนนี้ก็พูดเพราะกับเรา จะให้เสียงมันหาย ทำยากนะ จะให้สัญญาณจราจร นะมันเปลี่ยนเป็นเขียวไวๆหรือทำให้ สิ่งแวดล้อมเนี่ย มันดีถูกใจเราเนี่ย มันยากหรือเป็นไปไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือดูใจจัดการที่ใจ และจัดการที่ใจไม่ต้องทำอะไรมากเพียงแค่รู้ใจ เพียงแค่รู้ใจเท่านั้นแหละรู้ว่าตอนนี้นะมีอารมณ์ใดเกิดขึ้นกับใจรู้ว่าตอนนี้กำลังมโนอยู่ พอรู้แล้วมันจะหยุดพอรู้แล้วมันจะวางไม่ต้องไปกดข่มไม่ต้องไป ทำอะไรกับมันมากแค่รู้ทันให้รู้ใจ หลายคนมักจะทุกข์เพราะรู้สึกว่าคนรอบข้างไม่รู้ใจเรา แฟนไม่รู้ใจนะลูกไม่รู้ใจ ลูกน้องไม่รู้ใจนะ แต่สิ่งที่มักจะมองข้ามคือแล้วเราอ่ะรู้ใจตัวเองหรือเปล่า เอาแต่เรียกร้องคาดหวังให้คนนั้นคนนี้รู้ใจเรา ให้คนอื่นมารู้ใจเราเนี่ยถามว่า มันเป็นไปได้ไหม หรืออะไรจะยากกว่ากัน ระหว่าง คนอื่นมารู้ใจเรา กับเรารู้ใจตัวเอง เรารู้ใจตัวเองมันง่ายกว่านะที่จะให้คนอื่นรู้ใจแล้วทำไมเราไม่ทำสิ่งที่ง่ายทำไมเราไปทำสิ่งที่ยาก คาดหวังเรียกร้องให้คนอื่นมารู้ใจเรา ทำสิ่งที่ง่ายสิก็คือกลับมารู้ใจตัวเอง คนอื่นเขาไม่รู้ใจเรา ก็เป็นเรื่องของเขาถ้าเรารู้ใจตัวเอง เราก็จะ มีความสุข ไอ้ความทุกข์ก็เล่นงานจิตใจเราไม่ได้ อันนี้เราตบมือข้างเดียวไม่ดัง คนเราถ้ารู้ใจตัวเองนะมันไม่ทุกข์ง่ายๆนะ และยิ่งถ้าเรารู้ใจตัวเองเนี่ย บ่อยๆเนี่ยมันมาดูใจตัวเองเนี่ย มีอารมณ์ใดๆเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้น ยิ่งเกิดขึ้นบ่อยเท่าไหร่เราก็จะฉลาดเราก็จะรู้ทันมันได้ไว เราจะรู้อุบายมัน แต่แปลกนะคนส่วนใหญ่เนี่ยนะ เจออารมณ์ต่างๆเนี่ย นับครั้งไม่ถ้วน ยิ่งคนชราคนแก่เนี่ยเจอความโกรธเนี่ย เป็นหมื่นครั้งแล้วมั้งหรืออาจจะเป็นหลายหมื่นแล้วนะถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งโกรธ2 ครั้งนะ30 ปีก็ 20,000 ครั้งแล้ว คนที่อายุ70 ปีนี่นะ เจอความโกรธนี่หลายหมื่นครั้ง แต่แปลกนะ ยิ่งโกรธหนักขึ้นยิ่งโกรธง่ายขึ้น ยิ่งอายุมากยิ่งโกรธง่ายขึ้น ทั้งที่มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เราเจออะไรเราเจอใครเนี่ย ถ้าเราเจอบ่อยๆเราจะรู้จักคนนั้นดีขึ้นเช่นเราเจอคนที่ชอบโกหกเนี่ย หรือกระล่อนเนี่ยนะเราเจอเขาบ่อยๆเราจะรู้เลยเขาจะมาไม้ไหน เราเจอคนที่ชอบเอาเปรียบหรือว่าชอบขอโน่นขอนี่ เราเจอเขาบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเขา จะพูดอะไรนะเห็นลูกกระเดือกก็รู้แล้วเขาจะพูดอะไร เราเจอคนที่ขี้หงุดหงิดเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเราจะจัดการกับเขายังไง จะพูดยังไงไม่ให้เขาโกรธหรือว่าถ้าเขาโกรธแล้วเนี่ยเราจะทำใจอย่างไร ไม่ถือสาเขาอย่างเงี้ย ประสบการณ์ที่มีมากขึ้นเนี่ยนะมันทำให้เราฉลาด ปกตินะแต่ทำไมคนที่เจอความโกรธเป็นพันเป็นหมื่นครั้ง โกรธง่ายขึ้น เหมือนกับว่าไม่เคยได้เรียนรู้ จากความโกรธเลย เราไม่ทำอย่างนั้นนะกับคนที่ กับกรณีอื่นกับคนที่ชอบเอาเปรียบเราหรือแม้กระทั่งดินฟ้าอากาศ อยู่ที่นี่มานานๆเนี่ยจะรู้เลยนะเวลาเราดูเมฆเราจะรู้เลยว่าเมฆแบบเนี้ยฝนจะตกไหมมีโอกาสจะตกไหม เรารู้เพราะอะไรเพราะประสบการณ์เพราะเราเจอมันบ่อย ขนาดเมฆมันไม่ได้มาหาเราไม่ได้เกิดกับเราทุกวันนะแต่ว่า ผ่านไปปีสองปีเราก็รู้นิสัยมันแล้วรู้ทางมันแล้ว แต่ทำไมกับความโกรธความเศร้าความเครียดเนี่ย ยิ่งมันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเรากลับ โดนมันเล่นงานหนักขึ้น มันครอบงำได้ง่ายขึ้น คนที่ขี้โกรธเนี่ยนะไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยเจอความโกรธเขาเจอมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว และพอเขาเจอบ่อยๆนี่แหละ จึงถูกมันเล่นงานเพราะอะไร เพราะเขาไม่ได้ดูมัน ความโกรธเนี่ย ต่างหากที่พอมันเกิดขึ้นกับเราบ่อยๆเนี่ยมันรู้ว่าจุดอ่อนของเราอยู่ตรงไหน มันฉลาดนะพอมันเกิดกับเราบ่อยๆพอมันมาหาเราบ่อยๆมันรู้ทางเรา แล้วมันก็รู้ทางที่จะเจาะเข้าไปในจิตใจของเรา แทนที่เราจะฉลาดนะพอเจอมาบ่อยๆนะมันกลับฉลาดกว่า แล้วเราไม่คิดที่จะเรียนรู้จากมัน ความเครียดก็เหมือนกันนะคนที่เครียดเนี่ย ยิ่งเจอความเครียดบ่อยๆนะยิ่งพลาดท่าเสียทีความเครียด ได้ง่ายขึ้น เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะไม่หมั่น ศึกษาไม่หมั่นดูมัน ถ้าเราดูมันบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้ทางมัน แต่เป็นเพราะเราไม่สนใจ เรามัวแต่ส่งจิตออกนอก มันกลับฉลาดกว่าเรามันกลับรู้ทาง นะ แล้วก็ใช้เราเลยนะ ไอ้ความโกรธเนี่ยพอมันเจาะเข้าไปในใจเรานี่มันใช้เราเลย มันใช้เราให้ด่า มันใช้เราให้แม้กระทั่งปกป้องรักษามัน อันนี้รวมถึงความเศร้าด้วยนะ รวมถึงอารมณ์ต่างๆเวลาเศร้าเนี่ยนะ มีเพื่อนจะมาชวนให้เราไปเที่ยวเพื่อจะได้หายเศร้า ชวนให้เราไปออกไปเจอโน่นเจอนี่บ้างจะได้หายเศร้า นะไม่ว่าจะเป็นเศร้าเพราะอกหักเพราะพลัดพรากคนรักก็ตาม คนส่วนใหญ่ทำยังไงคนส่วนใหญ่ไม่ยอมไป จะอยู่ จะนั่งเจ้าจุก เพราะอะไรเพราะความเศร้ามันสั่ง ให้เราอยู่ตรงนั้นเพราะมันรู้ว่าถ้าเราไปเที่ยว มันจะเลือนหายไปจากใจ มันจะถูกความสนุกสนานรื่นเริงเบิกบาน เล่นงานจน หายไป ความเศร้ามันกลัวว่ามันจะหายไปจากใจมันก็สั่งเรา ว่าอย่าไปไหนอยู่อย่างนี้แหละนั่งซึมไป ซึมไปเรื่อยๆ เวลาเปิดเพลงเราเวลาเศร้าๆนี่เราอยากจะฟังเพลงอะไร อยากฟังเพลงสนุกไหมไม่เคยเราอยากเพลงเศร้า ความเศร้ามันสั่งให้เราฟังเพลงแบบนี้เพื่อจะได้เศร้าต่อไป เวลาโกรธนะ ความโกรธไม่ได้สั่งให้เราด่าเท่านั้น ความโกรธมันสั่งให้เราโกรธต่อไป มีเพื่อนมาบอกว่าให้อภัยมีพระมาบอกว่าให้อภัยความโกรธบอกว่าอย่าให้อภัย เพราะถ้ามึงให้อภัยกูจะอยู่ไม่ได้ นะความโกรธมันสั่ง แล้วเราก็เชื่อมันนะ เราก็พยายามที่จะเจ็บจดจำ เหตุการณ์ในอดีต พยายามนึกอยู่เรื่อยๆ เพราะถ้าไม่นึกความเศร้าไอ้ความโกรธมันจะหายไป ความโกรธมันสั่งให้เรานึกถึงคนนั้นอยู่เรื่อยๆ ไอ้หมอนั่นมันทำร้ายเราจริงๆผ่านไป นานแล้วนะ บางคนโกรธมากเลยนะโกรธเพราะคนนั้นคนนี้ หลานก็ถาม เกิดขึ้นเมื่อไหร่โน่น30 ปีแล้ว30 ปีไม่หายโกรธเพราะอะไรเพราะเอาแต่คิดนึกถึงคนนั้น ทำไมถึงคิดเพราะความโกรธมันสั่งให้คิด คิดทุกวันเลย ลูกนี่ ห่วงแม่นะแม่ ผูกจิตพยาบาทคนคนหนึ่ง เพราะว่าเคยช่วยแล้วถูก ทรยศถูกเนรคุณ ผ่านไป30 ปีแล้วก็ยังไม่ลืม นึกถึงทีไรก็โกรธ และตอนหลังเนี่ยไม่แค่นึกถึงนะบ่นด้วยบ่นอยู่เรื่อยๆบ่นแทบทุกวัน บ่นทีไรก็ นิสัยเปลี่ยนเลยจากคนที่ใจเย็น มีเมตตาโอบอ้อมอารี นะ กลายเป็นคน โมโหฉุนเฉียว เปลี่ยนเลยนะนี่อารมณ์พวกนี้มันทำให้คนเนี่ยนิสัยเปลี่ยน ลูกก็กลัวว่าแม่นี่ ถึงเวลาตายจะตายไม่ดีเพราะว่ามีความโกรธ จิตเป็นอกุศลเนี่ยพอตายมันก็ไปอบายนะ ที่จริงไม่ต้องรอไปอบาย หลังตายหรอกไอ้ตอนที่ยังมีลมหายใจเนี่ยมันก็เหมือนกับตกนรกอยู่แล้ว ถูกไฟนรกเผาผลาญใจ ลูกก็พยายามบอกให้แม่ให้อภัย แม่โมโหลูกด่าลูก ราวกับว่าลูกกำลัง จะแย่งชิงของรักของหวงไปจากแม่ นะ ไอ้ความโกรธนี่เป็นของรักของหวงตั้งแต่เมื่อไหร่มันควรจะเป็นของรักของหวงไหม ไม่ควรนะถ้าเรามีสตินะเราจะรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่น่าทิ้ง แต่ในยามที่โกรธเนี่ยมันหลง และความโกรธมันจะสั่งให้เราเนี่ย หรือในกรณีคือสั่งให้แม่เนี่ย ปกปักรักษาความโกรธเอาไว้ ลูกจะมาแย่งชิงความโกรธหรือลูกจะมาทำให้ความโกรธหายไปจากแม่ ความโกรธมันสั่งให้แม่เนี่ยด่าลูกเลย มึงอย่ามายุ่งกับกู มึงไปไกลๆไอ้นี่แม่ไม่ได้สั่งนะความโกรธมันสั่งให้แม่พูด เพราะมันกลัวว่าถ้า แม่ทำตาม ที่ลูกแนะนำความโกรธมันก็จะอันตรธานไป มันทนไม่ได้ ให้ความโกรธมันใช้เรานะ มันใช้เรา จริงๆแล้วเนี่ย องครักษ์พิทักษ์ความโกรธนี่ไม่ใช่ใครเลยคือเรานั่นแหละ นะมันไม่ใช่ รวมทั้งองครักษ์พิทักษ์ความโกรธความเกลียดความเศร้าคือเรานั่นแหละ มันใช้เรา มันใช้เราได้เพราะอะไรเพราะเราไม่ไป มันดูใจ มันเหมือนกับไวรัสนะไวรัสพอมันเข้าไปในเซลล์เราแล้วนะมันก็จะสั่งให้เซลล์ในร่างกายเราเนี่ยผลิตตัวไวรัส ผลิตตัวมันซ้ำผลิตซ้ำตัวมันมากๆมากๆมากๆจากหนึ่งตัวก็เป็นล้านเป็น10 ล้านจนกระทั่งในเซลล์นี่มันเต็มไปด้วยไวรัส แล้วมันก็จะแตกระเบิดออกไป แล้วไวรัสมันก็จะเข้าสู่กระแสเลือดนะไปสู่ อวัยวะส่วนอื่น แล้วก็ทำเหมือนเดิมคือมันจะควบคุมเซลล์แล้วก็สั่งเซลล์ให้ผลิตตัวมันซ้ำมากๆไอ้อารมณ์อกุศลมันทำแบบเดียวกันเลยกับเรามันสั่งเรา ทำไมมันทำอย่างนี้กับเราได้ทั้งๆที่เราเจอมันไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ร่างกายเรานะถ้าเจอเชื้อโรคเพียงแค่ครั้งเดียวนะมันจำได้ มันจำได้ไอ้นี่คือหวัด ไอ้นี่คือไข้ทรพิษ ไอ้นี่คือกาฬโรคและถ้ามาครั้งที่สองนะ เสร็จนะไอ้เชื้อโรคพวกนี้เสร็จมันหมดเสร็จภูมิคุ้มกันในร่างกายเม็ดเลือดขาวจะเข้าไปจัดการ ร่างกายเราเนี่ย โง่ได้ครั้งเดียว นะพลาดได้ครั้งเดียวครั้งที่สองนี้ร่างกายไม่เคยพลาด เซลล์เม็ดเลือดจะเข้าไปจัดการ แต่ทำไมเราเนี่ยนะใจเราเนี่ยมันถึงพลาดไม่รู้กี่ครั้ง ความโกรธเกิดขึ้นเป็นพันเป็นหมื่นครั้งความหงุดหงิดความเครียดเกิดขึ้นเป็นครั้งไม่เคยเรียนรู้อะไรเลยเหรอ ส่วนใหญ่ไม่เคยเรียนรู้ เพราะไม่เคยดูใจ ไม่เคยรู้ใจเอาแต่เรียกร้องให้คนนั้นคนนี้มารู้ใจเรา กลับมามันดูรู้ตามดูรู้ใจเรานะ แล้วถ้าความโกรธเกิดขึ้นอีกเราจะฉลาดขึ้น มันเกิดขึ้นที่ครั้งที่สองเราจะฉลาดกว่าเดิมเกิดขึ้นครั้งที่สามเราจะฉลาดยิ่งขึ้นเพราะเรารู้ทันมัน เพราะเราเห็นมัน ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยเราโง่เพราะเราเป็นมัน เราหลงเข้าไปเป็นมัน ถ้าหลงเมื่อไหร่นะเราโง่เมื่อนั้นถึงบอกว่าให้เราขยันรู้ถ้าขยันรู้ใฝ่รู้เพราะถ้าเรารู้ว่ามันเกิดขึ้นเราจะฉลาดกว่าเดิม โกรธเกิดขึ้น10 ครั้งเราฉลาดขึ้นเพราะเราเห็นมัน ให้เวลาเจริญสติเนี่ยมันมีอารมณ์ใดเกิดขึ้นนะ มันจะเป็นของดีนะถ้าเราเห็นมัน โกรธรู้โกรธเกิดขึ้นรู้เครียดเกิดขึ้นรู้ นะหงุดหงิดเกิดขึ้นรู้ มโนเมื่อไหร่รู้ เมื่อเรารู้บ่อยๆนี้นะเราจะรู้ทันมันเราจะจับทางมันได้ และต่อไปเราจะเรียนจากมัน มันจะกลายเป็นครูสอนเรานะ เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเรื่องความไม่จีรังความเป็นทุกข์ นะความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน มันจะสอนเราเรื่องแม้กระทั่งง่ายๆคือเนี่ยตบมือข้างเดียวไม่ดัง นั่นก็หมั่นรู้เอาไว้นะอะไรเกิดขึ้นอย่าไปหงุดหงิดอย่าไปรำคาญอย่าไปคิดว่าปฏิบัติต้องไม่โกรธต้องไม่หงุดหงิดต้องไม่ฟุ้งต้องไม่มโนว่ามันเกิดขึ้น และยิ่งมันรู้ว่ายิ่งความหลงมันรู้ว่าเราจะพยายามที่จะรู้มากขึ้นมันจะยิ่งรังควานเรามากขึ้น หลายคนบอกว่า ตอนไม่ปฏิบัตินี่มันไม่ฟุ้งอะไรเลยพอปฏิบัติฟุ้งเหลือเกิน นั่นเป็นเพราะว่าไอ้ความหลงเนี่ยมันกลัวว่ามันจะหมดพิษสงมันจะหมดอิทธิพลมันก็เลยหาทางปวดเราหนักขึ้น หาทางพยศหนักขึ้น เราต้องรู้นะว่านี่คือลูกไม้ของมัน เพราะมันกลัวว่าเราจะรู้มากขึ้นเรา จะมีตัวรู้มากขึ้นบดบังความหลงให้มันหมดอิทธิพลไปมันก็ต้องพยายามป่วนให้หนัก เพื่อเราจะได้เลิกจะได้ท้อแท้ และมันจะได้กลับมามีอิทธิพลต่อจิตใจเราเหมือนเดิมต้องจับทางมันให้ได้ต้องรู้ทางมัน แล้วก็อย่าไปยอมแพ้มัน เช้านี้พูดกันเท่านี้นะเอากราบพระ